สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงจะพามาทำเมนูยำถั่วลิสง สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรง่ายๆนะคะ ทำกินเล่นหรือว่าเป็นกับแกล้มรับรองว่าเพลินแน่นอน เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ นำหอมแดงมาหั่นหรือว่าเอามาซอย แม่ลุงจะไม่ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะทุกคนจะผ่าเป็นสี่ส่วน ประมาณนี้ค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะ อยู่ที่ว่าเราชอบกินมากน้อยแค่ไหน จากนี้ให้นำพริกมาซอย แม่ลุงใช้เป็นพริกจินดาแดง ใช้เยอะแค่ไหนก็ได้นะคะ ความเผ็ดปรับเอาตามชอบ อ่าพอซอยพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนำถั่วลิสงมาคั่ว เพื่อนๆจะใช้เป็นวิธีคั่วเอาหรือว่าทอดเอาก็ได้นะคะ แต่แม่ลุงชอบวิธีคั่วมากกว่าวิธีทอด ถ้าเอามาคั่วเนี่ยแม่ลุงจะรู้สึกว่ามันแล้วก็หอมกว่านะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบทอดก็ทอดได้เลย ใช้ไฟกลางในการคั่วนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมาก เพราะไม่งั้นถั่วลิสงของเราเนี่ยจะไหม้ก่อนสุก ถั่วลิสงเวลาเราเอามาคั่วเนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะทุกคน เวลาคั่วเนี่ยแม่ลุงจะกินไปด้วยนะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว มาดูขั้นตอนในการยำใส่ถั่วลิสงลงไปในภาชนะ อ่ะวิธียำของแม่ลุงก็ง่ายๆเลยนะคะ วัตถุดิบก็มีไม่กี่อย่าง ปรุงรสชาติด้วยเกลือ ผงปรุงรส แล้วก็มะนาวค่ะ ถ้าใครชอบน้ำปลาก็ใส่เป็นน้ำปลา แต่แม่ลุงจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าต้องการยำออกมาแล้วให้เป็นแห้งๆ ก็เลยใช้เป็นเกลือ ใส่พริกซอยหอมแดงซอยลงไป คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน อ่าแม่ลุงลืมบีบมะนาวใส่ลงไปนะคะ บีบมะนาวใส่ลงไปได้ตามชอบ ปรุงรสชาติให้ออกมันเค็มเปรี้ยวนะคะ แล้วก็กลมกล่อม คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี อ่าแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ ปรุงให้ถูกปากเราดีเลย เดี๋ยวแม่ลุงขอชิมหน่อยนะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ได้ทั้งความมันความเผ็ด เปรี้ยวเค็มนะคะ แล้วก็กลมกล่อม เสร็จเรียบร้อยแล้วไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูยำถั่วลิสง สามารถทำกินเองได้ง่ายๆ แถมวัตถุดิบน้อยมากเลยค่ะ จะทำกินเล่นหรือว่าเป็นกับแกล้มนะคะ รับรองว่าเพลิน ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุง ช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ